สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ทางเทคนิคก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยจะสามารถช่วยคุณได้ในเรื่องของการเล่นเกมแล้วโทรศัพท์ค้าง หรือว่าเล่นเกมแล้วโทรศัพท์ของคุณเนี่ยมันจะร้อนค่ะ แอปตัวนี้จะสามารถช่วยคุณได้ค่ะ อย่างแรกก็บอกวิธีการใช้นะคะ เข้าเป็นแอปค่ะ ก็จะขึ้นให้แบบนี้นะคะ ทีนี้อย่างแรกที่เราจะทำก็จะกดเข้าไปใน Features ค่ะ ค่ะ แล้วมันก็จะมีให้ดูหลายอย่างเลย อย่างแรกก็จะเป็น Game Booster ค่ะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็เลือกเกมค่ะ ทีนี้อันนี้มันจะช่วยในเรื่องของการที่เกมเนี่ยค้าง ก็กด Add เกมนะคะ แล้วก็เลือกเกมที่เราต้องการค่ะ มันก็จะทำให้เกมนั้นเนี่ยไม่ค้างอีกต่อไปค่ะ อย่างเช่นเราก็จะเลือกมาสักแอปหนึ่งนะคะ กดแล้วก็กดตรงสี่เหลี่ยมแล้วกด Add ค่ะ แค่นี้ค่ะ มันก็จะทำให้เกมของคุณหายค้าง แล้วเวลาเล่นก็จะไม่มีสะดุดเลยค่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นอันที่อยู่ข้างๆกันเลยค่ะ เวลาที่คุณเล่นเกมแล้วโทรศัพท์ของคุณเนี่ยร้อน ก็ให้กดเข้าไปใน CPU Cooler นะคะ แล้วมันก็จะทำให้แอปของคุณเนี่ยเย็นค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วนะคะ ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นถ้าเล่นแล้วแบตเนี่ยหมดเร็ว ก็กดไปที่ Battery Saver ได้เลยค่ะ กด continue นะคะ แล้วก็ทำตามที่มันพูดเลยค่ะ ง่ายง่ายมากๆค่ะ ต่อไปก็อาจจะเป็นเวลาคุณใช้ Line แล้ว Line ของคุณเนี่ยก็มีข้อมูลที่ไม่สำคัญ มีขยะนู่นนี่เต็มไปหมด ก็กด Line Cleaner ค่ะ แล้วเขาก็จะสแกน Line ทำการลบขยะทิ้งให้หมดค่ะ แค่นี้ค่ะ Line ของเราก็สะอาดเรียบร้อยค่ะ เวลาที่คุณเชื่อม Wi-Fi ของเพื่อนหรือของคนอื่นนะคะ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่โทรศัพท์ของคุณเนี่ยจะโดนแฮ็กเยอะ ก็ให้กดเข้าไปที่ Wi-Fi Security ค่ะ แล้วมันก็จะปกป้องโทรศัพท์ของคุณ ไม่ให้มีอะไรเข้ามาแฮ็กค่ะ แบบนี้นะคะก็มีอีกหลายฟังก์ชันเลยที่คุณจะสามารถกดเข้าไปแล้วก็ลองดูได้เลยค่ะ ถ้าอยู่ดีๆ เครื่องของคุณก็มีไวรัสโผล่มานะคะ ก็ให้กดเข้ามาหน้าแรกแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดสแกนค่ะ แบบนี้นะคะมันก็กำลังสแกนไวรัสของเราอยู่ แล้วพอมันถึง100มันก็จะบอกว่าเรามีไวรัสอะไรบ้าง มีหรือเปล่าหรือไม่มีค่ะ แบบนี้นะคะมันก็จะบอกเรามาค่ะว่าของเราเนี่ยดีไม่มีอะไรไม่มีไวรัสผิดปกติค่ะ วิธีการดาวน์โหลดนะคะก็จะมี 2 วิธีค่ะ อย่างแรกก็คือสามารถดาวน์โหลดจาก Play Store ได้ หรืออย่างที่ 2 ก็คือใต้ description ของเราเลยค่ะ ถ้าจะดาวน์โหลดจาก Play Store นะคะ ให้ search คำว่า iSecurity ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นรูปร่างแบบนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ